โอเคครับนี่ FC มาจากไหนไม่รู้ครับ มาลองมาลองขับรถไถดูนะครับว่า รถของช่างเอี่ยวเป็นยังไง นี่ก็เลยให้มาลองนะครับ ลองไถดู ว่าเป็นยังไง เอ็ม ยู สี่เก้า ของพระเองใช้รุ่นไหนห้าสิบ กี่คัน
โอ้แบบ
สองคัน
อันนี้ก็ห้าสิบทั้งหมดเลย
นี่เท่าไหร่ ทำอะไรบ้างรถเอง
ยังไม่ได้ทำเพิ่งออกมาได้ร้อยกว่าชั่วโมง
ร้อยชั่วโมง อันนี้ร้อยชั่วโมงก็ใส่ยังไม่ถึงร้อยเลยใส่สปริงแล้ว
ยังไม่มีงบ
โอ้ พวกเองเท่าไหร่แล้ว
สามพันชั่วโมง
อันนี้จะมาลองกันทุกคนเลยใช่ไหม เออจัดไป
อันนี้มันบันไดเลย
เสียงเป็นยังไง
โอ้ยรู้
แล้วดันดีไหมพี่ดันเกียร์สองเลย
ดูถ้าเดิมมันไม่ค่อยกำลังเราดู
อืม ตั้งผานโอเคไหม เพื่ออีกตั้งแบบนี้ไหมเหมือนกัน
ของเขาส่งเกลียวนั่นน่ะ
ฮะ
ของเขาโยงเกลียวนั่นน่ะ
อะไรสองเกลียว
เปิดปั๊มอ่ะ
สองเกลียว ของพี่ของพี่แค่เกลียวเดียวเอง
มันจะมีควันมันพุ่งอ่ะ
มันได้ใส่สปริงไหม
ไม่เปิดแค่ปั๊ม อันนี้คือเก่า
นี่เตรียมพร้อมอันนี้วันนี้ไม่ได้ไทยบ่ อยู่บ้านไหนนะ บ้านโชคซวยโชกุย
นี่ก็มาถ่ายแถวนี้เอง
ใช่ไหม
ถ่ายแถวนี้วันก่อนเมื่อฝนก่อน แน่แถวนี้อ่ะ อ้าวขาอะไรอีกแน่นั่น ไอ้คุณเรื่องมีบนไงบนตะนาไป เดี๋ยวยังมาได้หรอ
เอ้ยเจ๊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  นี่ก็ดินก็จะไถยากหน่อยเพราะว่าเอาต้นไม้ แล้วก็ปั้นคะนาใหม่ครับให้เสมอกันกับนาฝั่งนู้น ปกติจะอยู่เถิบมาฝั่งนี้ นี่ครับการปลูกต้นไม้ยูคานะครับมันก็จะลำบากตอนนี้แหละ ตามคะนาไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ เนี่ยตามทางเนี่ยเวลารถเกี่ยวรถอะไรวิ่งยากมากเลย FC มาแล้วครับ แสดงว่าพวกนี้ดูคลิปแน่นอนเลยแล้วเห็นไอ้นั่นมาลองวันนั้นเลย ใช่ไหม มาได้มาได้มาลองได้
นี่ผมขับสีกาบานนี่เลยมันเกียร์หนึ่งมันไปเกือบไม่ได้ไถอ่ะขนาดดินแห้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รอบบนหมด
รุ่นไหน
นี่รุ่นนี้เลย
รุ่นนี้
ผมลองขับดู
ไอ้นี่เกียร์สองดินเปียกๆเองดูอ่ะก็ดูอ่ะ
อันนั้นเกียร์หนึ่งมันต้องช่วยยกเลยขนาดดินแห้ง
ไอ้นี่เกียร์สองนี่ ขาเร่งในหมู่บ้านเลยไหมนี่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เลยใช่ไหม
หนึ่งลิตรพัน
โอ้
ถึงฝนไม่ตกเขาก็จม
ถึงฝนไม่ตกก็จมเฮ้ย โว้ยวันนี้ไม่ได้เอาโซ่มาด้วย
รถไม่จมมันทำให้จมได้
ดูครับ FC ครับมาขอไถนะครับ มันก็แล้วแต่คนตั้งผ่านนะครับแล้วแต่คนขับด้วยแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ ประยุงประหยัดน้ำมันนี่ถามว่า ทำมาแล้วประหยัดน้ำมันไหมมันก็แล้วแต่คนอีกอ่ะ เออ มันแล้วแต่คน เสียงไม่ดึงเลยนะเสียงเสมอเลยเรียกขนาดดินเปียกอะ แต่พี่ไม่ได้ตั้งผานสุดไงพี่ดึงขึ้นออกหมดเลยนะน่ะ ขึ้นสุดเลย แล้วแต่สูตรนะแล้วแต่สูตรสูตร เนี่ยมันหมดย่นยกคันเร่งปู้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 นี่แหละ ต้องเอาเสียงเทอร์โบออกแล้ว เอากรวยออกไม่งั้นมันจะเหยียบ ว่าอย่างเงี้ยอย่าฟ้อง
มันเนาะ เสียงมันนิ่มดีเนาะมันไม่ค่อยลั่นเนาะ
หืมไม่ค่อยลั่น
เสียงนิ่ม
แค่ยกนิดเดียวก็หอนแล้ว ไปเลย ขาเรง มาขับรถช่างเอี่ยวยิ่งแรงไปครับ ตรงนั้นดินหล่มนั่นน่ะ แม่ก็ไม่จึ๊บหน้าโป่ง
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ กำลังกำลังให้รถ
เนี่ยเขาเรียกว่าคนเป็นนะครับ ถ้าเป็นหลานผมป่านนี้จมแล้วเนี่ย
อันนี้เขา มรสุมเยอะ ผมจัดจานี่นี่
เนี่ยเขาเรียกว่ารู้จักเก็บงานครับ บางคนนี่บางครั้งเก็บงานยังไม่เป็นนะครับ เฮ้มีเบิ้ลตัดด้วยทึ่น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  หวานเจี๊ยบ ปกติเสียงหอนจะเบากว่านี้พี่เพิ่งไปเปิดเมื่อวานไง เปิดกำมะนาอีก เอ้ยเปิดไอ้ บูทมัน
ควันมันไม่ค่อยออกครับ ควันออกน้อยนะ
หืมปกติออกเยอะกว่านี้ พี่ไปปรับเทอร์โบเมื่อวานไง ควันมันก็เลยออกน้อยแต่หอนแรงกว่าเดิม
กูจะทาอะไรนี่ควันแบบหนักได้ มันอกเป็นโคนนะ ทำคลิปมาดาวเมจี
ก็โอเคครับนี่ก็ FC นะครับมาจากบ้านโชคครับนี่ครับดู ตามหาผมตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวเมื่อวานแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวาน
ที่โทรไปอ่ะ
เมื่อวานพี่ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานเลยได้ถ่ายวันนี้ นี่ก็ลัดไปที่บ้านตะกูก็ถึงแล้วไม่ใช่ป่ะนี่ นี่ใช่ไหม ก็โอเคครับตามนี้ครับ ก็ ใครอยากมาทดสอบก็มา ลองได้นะครับ ก็อีกคันก็จอดกินข้าว ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ